ฉะนั้น อยู่ที่ว่า สะสมมามากแค่ มากแค่ไหน ซึ่งไม่มีใครบังคับใครได้นะครับครูบาอาจารย์ก็บังคับท่านไม่ได้แล้ว
ตัดเสีย
แต่บอกให้ว่า แนะนำนะครับเป็นอย่างนี้ท่านเดินไปห้องน้ำเนี่ย
ได้ยินได้ยิน
ไปห้องน้ำบางคนไปห้องน้ำไปกลับนะครับ
ได้ยิน
เพิ่มพูนสติได้ถึง สามสี่ร้อย สตินะครับ แต่บางคนไปเทสติทิ้ง อย่าว่าแต่เพิ่มเลยนะบางคนไปเทสติทิ้ง อุตส่าห์สะสมตั้งแต่เช้ามานะครับ ได้ ห้าร้อยหกร้อยสตินะ นะครับไปเทได้สองร้อย จากห้าร้อยเหลือ สามร้อย นะครับไปทำโน่นทำนี่ไม่กำหนดนะครับบางทีไปพูดคุยบ้างนะครับ เททิ้งทั้งทั้งหมดนะครับ สิ่งหนึ่งที่แนะนำว่าให้งดนะครับก็คือการพูดคุยนะครับการพูดคุย ตั้งแต่ตื่นจนหลับ มีช่วงเดียวเท่านั้นที่กำหนดสภาวะไม่ได้เลย ขนาดเคี้ยวก็เคี้ยวหนอกำหนดได้นะครับเบื่อก็เบื่อหนอไม่อยากกำหนดยังกำหนดได้เลยครับ กำหนดได้ว่าเอาว่าอะไรครับ
ไม่อยากกำหนด
ก็ไม่อยากกำหนดหนอครับ ไม่อยากกำหนดหนอไม่อยากกำหนดหนอท่องท่องเบื่อท่องท่องแบบนี้ได้ไหมเซ็งหนอเซ็งหนอไม่อยากกำหนดหนอไม่ชอบหนอไม่ชอบหนอยังมีสติได้เลยนะ มีช่วงเดียวเท่านั้นที่เพิ่มพูนสติไม่ได้และมีแต่อาการรั่วออกไปคือช่วงที่ พูดคุย ช่วงเดียวครับ พูดคุย แม้แต่พูดคุยกับวิปัสสนาจารย์ บางครั้งพูดไปก็อยากพูดนั่นอยากพูดนี่ก็เป็นโลภะพูดไปก็โดนขัดข้องขัดเคืองไปก็เป็นโทสะเห็นไหม การพูดคุยนะแม้แต่พูดคุยกับวิวิปัสสนาจารย์ ยัง เกิด อารมณ์กิเลสแล้วก็ทำให้สติร่วงหล่นได้นะครับแต่ก็ต้องไปไปฟังนะครับขาดไม่ได้เพราะว่าเป็นแนวทางของการ เพิ่มพูนปัญญาได้หากเราตั้งใจฟังนะครับ ฉะนั้นไม่จำเป็นให้งดการพูดคุย ครับเท่าที่จำเป็น มาทบทวนถึงเรื่องการเจริญเมตตาภาวนานะครับ ตอนนี้ ก็ไม่ต้องเอาสมบูรณ์มากนะครับขณะนั่งกราบเสร็จแล้ว กราบเสร็จแล้วนะครับ ตอนแรกก็ว่าให้เดินให้ยืนก่อนนะแต่มาถึงบัดนี้แล้ว ทำเหมือนเหมือนทุกคนนะครับกราบเสร็จแล้วนั่งเลย แผ่เมตตาก่อนเลย นะครับ กราบเสร็จแล้วแผ่เมตตาก่อนทุกคนนะครับ เพราะว่าสิ่งนี้จำเป็นต้องใช้ แผ่เมตตาก็คือนั่งตัวตรงเป็นพิเศษ การเจริญสตินี่อย่านั่งตรงเกินไปนะครับหย่อนหลังลงมานิดหนึ่งให้เป็นธรรมชาติ แต่ถ้าเป็นแผ่เมตตายืดให้ตรง ช่วงแรกก็แผ่ให้ร่างกายก่อนนะครับ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขปราศจากความทุกข์ เหมือนส่องสว่าง ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขปราศจากความทุกข์ไม่ต้องสแกนนะครับ แค่ส่องลงมาทั้งตัวครับขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขปราศจากความทุกข์ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขส่องมาหรือหรือราดน้ำลงมานะครับขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขปราศจากความทุกข์ จนรู้สึกว่า มีแสงสว่างรอบๆตัวหรือว่าจิต เบิกบานขึ้นนะครับนิดหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะไม่ไม่มากนะครับแต่รู้สึกว่าเออจิตผ่องใสขึ้นมานิดหนึ่ง อย่างน้อยๆก็สักห้า ห้านาทีนะครับ เสร็จแล้วก็แผ่ไปที่จิต ก็เหมือนส่องไฟไปที่จิตนะครับ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขก็คือ พอกพูนความปรารถนาดีให้เกิดขึ้นภายในใจ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขปราศจากความทุกข์จะมีใครที่ไหนนะครับที่เป็นที่รักมากกว่าตนเองไม่มีครับ แม้เราจะบอกว่ารักคนโน้นคนนี้มากแต่ทุกวันที่เราทำเนี่ยส่วนมากก็เพื่อบำรุงร่างกายชีวิตของตนเองนะครับให้ได้กินให้ได้อยู่ให้ได้ ร้อนก็ อาบน้ำล้างหน้านะครับหนาวก็ห่มผ้าทั้งหมดมันก็เพื่อร่างกายนะครับฉะนั้นสิ่งที่เรา รักที่สุดก็คือตัวเองตัวเองนะครับฉะนั้น การเพิ่มความรักเข้ามาสู่ตัวเองขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขปราศจากความทุกข์พอหน้ายิ้มแย้มแล้ว ก็ยิ้มครับยิ้มออกไป ทักทายออกไป ยิ้มทักทายออกไป ไปหาคนที่ เราคิดว่า เขารักเราเรารักเขามากที่สุดนะครับก็คือผู้มีพระคุณ ซึ่งปกตินะครับการแผ่เมตตาเนี่ย ห้ามแผ่ให้กับเพศตรงข้ามแบบตรงๆแต่ถ้ามูถ้าผู้มีพระคุณนี่ได้นะครับ ก็นึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่ครับ ยิ้มให้ท่านขอให้แม่มีความสุขปราศจากความทุกข์นึกหน้านะจะไม่เห็นเองนะครับใช้การนึกขึ้นมา นึกขึ้นมา จนเห็นหน้ายิ้มนะครับยิ้มถ้าไม่ยิ้มทำยังไง แสดงว่าไฟที่จิตมันหมดนะครับ ไฟแห่งเมตตาภายในจิตมันหมด รถหมดน้ำมันก็เติมใหม่ ทุกครั้งที่เติมนะครับ ให้ยืดตัวขึ้นทุกครั้ง ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขปราศจากความทุกข์ ยืดตัวขึ้นทุกครั้ง แล้วก็ จนเห็นว่าใบหน้ายิ้มก็แผ่ไปใหม่ครับผู้ผู้มีพระคุณนึกถึงหน้าท่าน ถึงจะไม่ชัดแต่รู้สึกว่าหน้าหน้าท่านยิ้มนะครับก็พอใช้ได้ ทำทุกวันเดี๋ยวชัดชัดไปเอง ก็แผ่ให้ผู้มีพระคุณที่มีมีชีวิตอยู่เท่านั้นนะครับ ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วจะอุทิศให้ในภายหลังตอนสามทุ่มก็ได้ แต่ ไม่เกินสิบคนนะไม่เกินสิบคนถ้าเกินสิบคนเนี่ยจะฟุ้งซ่านไป นะครับไม่เกินสิบคน หลังจากผู้มีพระคุณเสร็จแล้วก็ให้ผู้ที่คอยช่วยเหลือเรา เป็นพิเศษ ก็คือเพื่อนเก่านะครับเป็นเทวดา ก็สองสามเมตรข้างบนนะครับขอให้เทวดาที่รักษาข้าพเจ้ามีความสุขปราศจากความทุกข์ ขอให้เทวดาที่รักษาข้าพเจ้า นะครับเทวเทวดาอื่นไม่เอานะครับ เทวดาอื่นไม่เอาเอาเทวดาตนนี้เท่านั้น จะมีคนเดียวหรือสองสามคนก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า บุคคลนี้เท่านั้นนะครับ ขอให้เทวดาที่รักษาข้าพเจ้ามีความสุขปราศจากความทุกข์ ซึ่งตรงนี้แหละครับจะเพิ่มกำลังสมาธิได้ได้มากจะรู้สึกว่ามีสว่างรอบตัว ทำอย่างนี้ ถ้าแผ่ให้เทวดา รู้สึกว่ามืดนะ มืด ก็แผ่ให้ตัวเองใหม่ ทุกครั้งที่แผ่นะครับจับหน้าไม่ได้มั่งรู้สึกมืดมั่งไม่ ไม่ผ่องใสนะแผ่ไปแล้วไม่รู้สึกผ่องใส ให้ย้อนมาหาตัวเองแล้วก็แผ่ไปใหม่สลับไปสลับมา อย่างนี้นะครับ พอเทวดารู้สึกว่าผ่องใสแล้ว ก็ไม่ต้องนะไม่ต้องแผ่นะนานมากนะครับรู้สึกว่าผ่องใส แต่บางคนก็จะชัดนะรู้สึกว่ามีแสงแสงแสงสว่างคลุมรอบตัวบางคนนะครับ แต่ถ้าไม่มีแสงสว่างก็รู้สึกว่าจิตผ่องใสก็พอแล้วก็แผ่ให้ คนที่เราเห็นทุกวัน คนที่เห็นทุกวัน จะได้จับ จับได้ชัดหน่อยนะครับคนอื่นเนี่ยจับยากคนที่เห็นเนี่ยจับง่ายดี ก็ใคร ก็ขอให้ พระภิกษุ นะครับมีความสุขปราศจากความทุกข์ ขอให้ผู้ปฏิบัติธรรมทุกคนมีความสุขปราศจากความทุกข์ ขอให้ผู้ปฏิบัติธรรมทุกคนมีความสุขปราศจากความทุกข์จนจิตนั้นคลุมนะครับตรงนี้ใช้แบบรวมนะครับคลุมทั้งศาลาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ไปให้ เจ้าภาพภัตตาหารนะครับขอให้ ผู้ถวายภัตตาหารมีความสุขปราศจากความทุกข์นะครับขอให้ทายกทายิกา มีความสุขปราศจากความทุกข์ จนรู้สึกว่านึกหน้า แบบรวมๆรวมๆนะครับ ก็นึกถึงสภาพที่เราเคยเคยเห็นโยมมาทำบุญนะ เสร็จแล้วก็ขอให้ผู้ดูแลสำนักธรรมโมลีมีความสุขปราศจากความทุกข์ ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกคนมีความสุขปราศจากความทุกข์คนที่เราเห็นทุกวันนะครับ เมื่อหมดแล้ว แผ่ให้ญาติ นะญาติ ก็แผ่ออกไปให้ญาติก็นึกถึงบ้านที่เราเคยไปคุยญาติตำบลไหนหมู่บ้านไหนส่งจิตไป ขอให้ญาติทั้งหลายมีความสุขปราศจากความทุกข์ขอให้ญาติทั้งหลายมีความสุขปราศจากความทุกข์ ญาติที่ตำบลนั้นหมู่บ้านนี้ก็ส่งจิตออกไป บางคนโผล่โผล่หน้าขึ้นมาชัดมากนะ ถ้าโผล่หน้าชัดก็ เอ่ยชื่อเลยนะครับขอให้ลุงลุงดำนะขอให้ลุงดำมีความสุขปราศจากความทุกข์ นะครับครั้งสองครั้งพอนะครับแผ่แบบรวมๆพอญาติเสร็จแล้วก็คนรู้จักนะครับ คนรู้จักคือใครอ่ะก็พระที่วัดนะขอให้พระที่วัดมีความสุขปราศจากความทุกข์ขอให้อุบาสิกอุบาสกอุบาสิกาวัดอะไรก็ว่าไปนะครับ มีความสุขปราศจากความทุกข์ขอญาติโยมที่เคยใส่บาตรมีความสุขปราศจากความทุกข์อะไรเงี้ย ขอให้เพื่อนทุกคนมีความสุขปราศจากความทุกข์นะ รวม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  แบบแบบเป็นกลางๆนะครับ ไม่รักไม่เกลียดไม่รักไม่เกลียด เพื่อนๆทั้งหลาย ใครที่เป็นศัตรูให้เลี่ยงไม่เอา ศัตรูไม่แผ่ให้โดยตรง แผ่ให้แบบรวมๆ รวมในใคร รวมในเพื่อนๆรวมใน คนที่รู้จักนะครับ เสร็จแล้ว ก็แผ่ให้ ถ้าถ้าเป็นชายนะครับแผ่ให้ชายก่อนนะถ้าเป็นหญิงแผ่ให้หญิงก่อนนะครับ ถ้าเกิดเป็นพระก็ ขอให้ชายทั้งหลายมีความสุขปราศจากความทุกข์นะครับ ก็คือบุรุษนะบุรุษ ขอให้บุรุษทั้งหลายมีความสุขปราศจากความทุกข์ ขยายจิตออกไป คลุมทั้งศาลา ขอให้บุรุษทั้งหลายมีความสุขปราศจากความทุกข์ครอบคลุมทั้ง สำนัก ขอให้บุรุษทั้งหลายมีความสุขปราศจากความทุกข์ครอบคลุมทั้ง หมู่บ้าน ตำบลอำเภอประเทศโลกทั้งโลก เสร็จแล้วก็หญิงทั้งหลายครับขอให้หญิงทั้งหลายสตรีนะขอให้สตรีทั้งหลายมีความสุขปราศจากความทุกข์จะใช้หญิงก็ได้สตรีก็ได้นะ ครอบคลุมทั้งศาลาทั้ง สำนักตำบลอำเภอทั้งโลกนะครับ พอครบหมดแล้ว ก็ แผ่เมตตาให้กับผู้ปกครองเขาเขาเขาจะได้ปกครองเมือง ปกครอง ประชาชนด้วยจิตเมตตานะครับ ขอให้ผู้เป็นใหญ่ผู้เป็นใหญ่อิสระชนนะชนผู้เป็นใหญ่ ขอให้ผู้เป็นใหญ่ทั้งหลายมีความสุขปราศจากความทุกข์ผู้เป็นใหญ่คือใครครับ คือผู้ดูแลสำนักนะ ผู้ใหญ่บ้านกำนันนายอำเภอ นะครับ สสผู้ว่ารัฐมนตรีนายกนายกรัฐมนตรีนะครับ ให้เขาปกครองบ้านเมืองด้วยจิตที่ มีเมตตาเป็นธรรมนะครับ ขอให้ชนผู้เป็นใหญ่มีความสุขปราศจากความทุกข์ ขยายออกไปทั้งโลกนะครับจนถึง ผู้มีอำนาจมหาอำนาจปกครองโลกนะปัจจุบันนี้มีอยู่กี่คนนะ สามคนนะ ที่ ทะเลาะกันเมื่อไหร่ก็พินาศเมื่อนั้นนะทรัมป์นะปูตินแล้วก็ อีกคนหนึ่งใคร จีนจีนใคร อ่าสีจิ้นผิงนะครับสามคน ก็นึกลองนึกหน้าดูจำได้ไหม ขอให้ผู้ปกครองทุกคนมีความสุขปราศจากความทุกข์นะครับ ก็ขยายออกไปนะครับทางโลก ต่อไปก็แผ่ให้ชนทั้งหลายนะก็คือคนทั่วไป ที่อยู่ภายใต้การปกครองขอให้ชนทั้งหลาย ขอให้คนทั้งหลายมีความสุขปราศจากความทุกข์ ขอให้ชนทั้งหลายมีความสุขปราศจากความทุกข์ ขยายออกไปนะครับทั่วทั้งโลก เอาเท่านี้ก่อน เท่าเท่านี้ก่อน อย่าให้เกินสามสิบนาทีนะครับ อย่าให้เกินสามสิบนาที นี่เฉพาะกลุ่มทั่วไปนะครับกลุ่มทั่วไป แต่ผู้ที่แผ่หนึ่งชั่วโมงก็เป็นก็เป็นอีกแบบหนึ่งอันนั้นค่อยสอนให้ บอกให้ต่างหากนะต่างหาก แต่ว่าทั่วๆไปที่ทุกคนต้องทำ ก็คือตามนี้นะครับทุกๆเช้าอย่าให้เกินสามสิบนาที เสร็จแล้วจะกำหนดพองยุบต่อก็ได้ถ้าไม่ไม่ไม่มีง่วงซึมนะครับ ไม่มีง่วงซึมก็กำหนดพองยุบต่อไปก็ได้ หรือรู้รู้สึกว่ามีง่วงซึม แผ่ไปแล้วง่วงเหลือเกินซึมเหลือเกินก็ลุกขึ้นเดินเดินจงกรมก็ได้ ทำแบบนี้นะครับ จะได้มี นะ มี กำลัง มากขึ้นนะครับในการขับรถเราก็จะได้มี จตุปัจจัยในการซื้อขนม มานั่งขบเคี้ยวนะครับน้ำหวงน้ำหวานอะไรก็ จิตจะได้แช่มชื่นนะครับมีความแช่มชื่นในขณะปฏิบัติทั้งวัน เราปฏิบัติต่อเนื่องมาถึงวันนี้ ก็ เจ็ดแปดวันแล้วนะครับ ก็จะให้โอกาสสำหรับผู้ที่มาปฏิบัติใหม่ๆนะ ตอนนี้เลยนะครับ จะให้ไปฟังฟังธรรม ด้านหลังถือ อาสนะไปด้วยนะครับเอาแบบบางๆนะจะได้ไม่ต้องหนักมาก ผู้ที่มาปฏิบัติต่อเนื่อง จนถึงวันนี้เจ็ดวันแล้วนะครับ ผู้มาใหม่เอาไว้ก่อนนะครับผู้ที่มาปฏิบัติต่อเนื่องเกินเจ็ดวันแล้ว เจ็ดวันที่ผ่านมาเนี่ย สภาวะเป็นอย่างนี้นะ ปวดชัดจนจิตทุกข์ครับ บางคนปวดชัดจิตไม่ทุกข์ ไม่เอา เพราะว่าปวดแต่แต่แต่ไม่จี้ จิตก็ไม่ทุกข์ครับ เอาที่ปวดแล้วก็จิตทุกข์ด้วยเข้าไปจี้มันก็ทุกข์เลยนะ ใครเป็นอย่างนั้นบ้าง แสดงว่ามาถูกทางแล้วนะ หกวันที่ผ่านมาเนี่ยปวดชัด ไปจี้ปุ๊บโอ้โหปวดแรงเหลือเกินจิตทุกข์นะครับ มาถูกทางแล้ว เพราะอริยสัจข้อที่หนึ่งคืออะไร คือทุกข์อริยสัจ เห็นทุกข์ ทุกข์เหลือเกินนะครับ แต่เป็นแค่สองสามวันนะครับสองสามวัน มาถึงวันนี้ ปวดเป็นเป็นหายหายนะครับ แต่จิตไม่ทุกข์แล้วนะครับ ถึงจะ ปวดมามา มามาบ้างแต่จิตไม่ทุกข์แล้ว คือ หลักการนะครับเบื้องต้นเลย ปวดชัดพอไปจี้ปุ๊บ ทุกข์ครับเป็นทุกข์กระวนกระวายอยากให้หายหรือมันเสียดเหลือเกินเจ็บเหลือเกินนี่นะ นะครับ บ่งบอกถึง ภาวะที่มีศรัทธาครับ สิ่งที่ต้องการนะครับไม่ใช่ว่าให้หายนะ ต้องการคือต้องการรู้ว่ามีศรัทธาไหม เพราะว่า ปวดนะครับหากไม่จี้มันก็ พออยู่ได้ แต่ที่ไปจี้เพราะอะไร เพราะมีศรัทธาที่จะทำ นะครับซึ่งไม่ใช่ทุกคนยอมทำนะครับ ผู้ที่ปวดแล้วยอมไปจี้ทั้งๆที่รู้ว่ายิ่งจี้ยิ่งทุกข์เนี่ยยัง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 ทำเลย เพราะมีศรัทธา นะครับก็คือพระพุทธเจ้าบอกว่า อริยสัจข้อที่หนึ่งทุกข์ให้ทำอะไรครับ ให้กำหนดรู้นะครับพระพุทธเจ้าไม่ได้บอกว่าให้ให้ไปนั่งสมาธินะ ทุกข์มากไปนั่งสมาธิจะได้มีมีมีปีติสุข พระเจ้าไม่ได้พูดอย่างนั้นนะครับพระเจ้าบอกว่าทุกข์ให้กำหนดรู้ พอมีทุกข์ปุ๊บเข้าไปดูเลยครับปวดเนาะปวดเนาะเจ็บเนาะเจ็บเนาะ ทีนี้ตอนแรกทุกข์กายหลังๆทุกข์ใจด้วยนะครับเมื่อไหร่จะหายทีกระวนกระวายนะ แต่นั่นเป็นเฉพาะ สี่ห้า วันแรกนะครับพอมาวันนี้ ปวดบางครั้งก็หายแต่บางครั้งก็ยังปวดอยู่นะครับแต่จิตไม่ทุกข์ แต่ต้องทุกข์มาก่อนนะก่อนที่จะไม่ทุกข์นะครับ ใครเป็นอย่างนั้นบ้าง ก็ไปฟัง ธรรมเพิ่มเติมนะครับ ที่ฟังธรรมที่จะให้ฟังนี้นะครับก็คือเป็นเทคนิควิธีการปฏิบัติแล้วนะครับเรื่องนี้แหละพองยุบไปแล้วนะครับพองยุบปวดแล้วแหละ แต่ว่าที่ผ่านมาเราฟังเฉพาะคำสอนของครูบาอาจารย์นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรมากนะครับ แต่ต้นตำรับวิธีการนี้นะครับสอนโดยผู้เชี่ยวชาญพระไตรปิฎกนะครับวิธีการนี้เนี่ย ก็คือท่านพระโสภณมหาเถระ ท่านเป็นอาจารย์สอนพระไตรปิฎก แต่ท่านเห็นว่าสอนพระไตรปิฎกแล้ว กิเลสก็ไม่ลดนะครับท่านก็เลยลาออก ไม่ไม่สอนแล้วพระไตรปิฎกนะครับสอนไปคนก็ไม่ได้บรรลุอะไรนะครับ ก็เลยไปปฏิบัติธรรม จนเข้าถึงสภาวะญาณ ท่านก็นำพระไตรปิฎกนะครับมาอธิบายสภาวะแล้วก็บอกวิธีการ นะครับก็จะให้ไปฟังเทคนิคการเดินจงกรมการกำหนดพองยุบ ที่ท่านมหาสีแชดอนะครับหรือพระโสภณมหาเถระเนี่ยพูดไว้ ก็ให้ไปฟังนะครับ มีหลายท่านที่เป็นเช่นนั้นนะ หลายท่านนะครับฉะนั้น ใครที่เคยมาปฏิบัติที่ เกินสิบห้าวันแล้ว ไม่ต้องไป นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเต็มห้องนะครับเฉพาะใครที่เคยมามาปฏิบัติที่นี่เกินสิบห้าวันแล้วไม่ไม่ต้องไปนะครับ ไม่ต้องไปเพราะว่าคงเคยฟังแล้วนะครับเพราะผมให้ฟังบ่อย ส่วนที่เคยมาปฏิบัติที่นี่แล้วหรือยังไม่เคยมานะครับ ยังหรือยังยังไม่เคยมา มีสภาวะ ดังที่ว่ามาก็นิมนต์นะครับหยิบอาสนะแล้วก็ไปนั่งด้าน ด้านหลังนะครับดังที่พูดที่กล่าวมานี้ก็เพื่อทบทวนแนวทางปฏิบัติให้ท่านทั้งหลายมีความพร้อมอย่างเต็มที่ในการเดินทางไกลขึ้นสู่ทาง สายตรงสายเอกสู่มรรคผลนิพพานก็คือ สติปัฏฐานสี่ จนสามารถที่จะบำเพ็ญ มรรคมีองค์แปดให้สมบูรณ์เกิดเป็นสัมมามรรค และสมบูรณ์พร้อมเกิดเป็นสัมมาญาณสัมมาวิมุตติได้ ด้วยกันทุกรูปทุกคนทุกท่านเทอญ ก็ หยิบอาสนะที่นั่งก็ไปนั่งด้านหลัง ในห้องนะครับห้องที่เรารับศีลนะ